นมัสการ คือผมเนี่ยคือไปซื้อมาเนี่ยร้านค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นเบทาโกช็อปไม่ว่าจะเป็นเบทาโกเดลี่แล้วก็โกโฮเซลเนี่ยผมก็ซื้อมาถวายนะเนี่ยเบทาโกและที่สำคัญคือไส้กรอกลมควันคลาสสิกอันเนี้ยอร่อยมากหลวงพ่อ เจริญพรเดี๋ยวสามารถประเคนได้เลย แล้วก็รับศีลรับพรนะเขาบอกว่ากดคือโง่ไม่หกคือบ้าไม่กดดีกว่าจะได้ไม่บ้าและไม่
แม่สีตังมา
เออ
คือฉันลองกินเลยค่ะโยมค่ะคือเจ้าพระคุณคือบอกได้เลยว่าฉันเห็นแล้วฉันอยากจะกินเลยฉันลองกรีด
อาจารย์อาจารย์อะไรนะอาจารย์ที่
อาจารย์ยอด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 
เอออาจารย์ยอด อาจารย์ยอด
นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอเท่ากับแรงกรรมนั้นไม่มีสวัสดีครับผมอาจารย์ยอดวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับไส้กรอกเบทาโก ยายอวบ ยายอวบยายอวบเนี่ยเขารู้สึกเขาหิวตอนกลางคืนแล้วเขาก็บอกไอ้โกะบอกว่ามึงไปซื้อมาหน่อยสิไส้กรอกเบทาโกกูอยากกินไอ้โกะก็วิ่งแจนหน้าตาตื่นไปเลยมันก็โอ้ยไปหาที่ไหนหาไม่ได้เพราะทุกอย่างขายดีนะมันหมดทุกช็อปเลยทีนี้ยายอวบก็บอกว่ามึงก็ไปซื้อออนไลน์มาเดี๋ยวกูจะกินให้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าชาวบ้านของอาจารย์ยอด
ปิดท้ายมดดำกินเบทาโกไปไง
อ๋อแล้ว
อีดอกกินกินกิน
มดดำโปรโมทหนังมดดำโปรโมทหนัง
ฝากไว้ยี่สิบแปดสิงหาคมกูตั้งรับกูเล่น